ก้อยตูนพาลูกชายน้องทะเลเจอสายฟ้าพายุน้องแอบิเกล เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับก้อย รัชวินคงมาลัยและตูน อทิวราห์คงมาลัยหรือตูน บอดี้สแลมที่ตอนนี้นั้นมีลูกชายอย่างน้องทะเลเป็นโซ่ทองคล้องใจของทั้งคู่ และต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งก้อยและตูนเนี่ยก็หลงลูกชายน้องทะเลแบบสุดๆและหากใครได้ติดตามใน อินสตาแกรม ของก้อย รัชวินก็จะเห็นว่าทางด้านก้อย รัชวินนั้นมักจะพาลูกชายไปเที่ยวอยู่บ่อยๆเลยล่ะค่ะล่าสุดก็เพิ่งจะไปเที่ยวอังกฤษกันมา และล่าสุดก้อย รัชวินนั้นก็ได้ออกมาโพสต์รูปอวยพรวันเกิดชมพู่อารยาพร้อมทั้งรูปภาพที่ทางด้านน้องทะเลนั้นได้เจอสายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลอีกทั้งยังระบุข้อความเอาด้วยว่าพาน้องทะเลมาถ่ายรูปกับแม่สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ชมขอให้แม่แซ่บและมีความสุขมากๆมีรอยยิ้มกว้างๆแบบนี้ตลอดไปนะคะใดๆก็คือน้องแอบิเกลน่ารักมากอยากได้ลูกสาวเลยเดี๋ยวจะตามแม่ไปนะอีอีปอลออะไรเอ่ยความลูกชายมองไปคนละทิศทาง เป็นสองครอบครัวที่เป็นขวัญใจของแฟนๆมากมายเลยล่ะค่ะน่ารักทั้งสองครอบครัวไปเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ